สวัสดีค่ะ พบกันกับ Special Match Love by TWINFLAME นะคะ เป็นช่องที่จะอ่านหน้าไพ่ความหมายไพ่และรับสารจากจักรวาลไปด้วยในขณะเดียวกันรวมไปถึงแชร์ ประสบการณ์องค์ความรู้ทุกศาสตร์ทุกแขนงสอดแทรกไปในขณะการอ่านไพ่นะคะ ก็ใครที่เรียนรู้มาด้วยกันแล้วเข้าใจนะคะ ก็ไปกันต่อถ้าใครเพิ่งเข้ามาฟังนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังใหม่ด้วย ก็ฟังเป็น guideline แนวทางแล้วกันนะคะ ก็ฟังได้ทุกคนทุกพลังงานค่ะ แต่ว่าคลิปของเราจะทำขึ้นเพื่อที่จะสร้างข้อความ สร้างพลังงานลงในคลิป แล้วจักรวาลจะนำคลิปนี้ไปส่งถึงใคร คลิปนั้นเป็นของคุณนะคะ เราอ่านไพ่ทำคลิป ตามพลังงานกดแรงดึงดูดความถี่ที่หากันจนเจอ ที่เรามีองค์ความรู้หรือความถี่ที่อาจจะใกล้เคียงและตรงกัน แต่ถ้า ไม่ตรงก็ฟังได้ค่ะนะคะ ฟังได้ทุกคน แต่จักรวาลจะเน้นไปถึงคนที่ต้องการรับสาร คลิปนี้จะส่งตรงไปถึงใครในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันกับหัวข้อหลายคนคงจะเห็นหัวข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคลิปนี้ จักรวาลต้องการจะสื่อสารอะไรในคลิปนี้นะคะ และนำส่งถึงใคร ขอดูพลังงานของคลิปค่ะ พลังงานของคลิปนี้ The Moon ค่ะจักรวาลต้องการนำส่งคลิปนี้ไปถึงคนที่เรียนรู้เรื่องจิตและวิญญาณ กำลังเรียนรู้เรื่องของจิตใจภายใน จิตวิญญาณภายใน ต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเซนส์สัญชาตญาณ คลิปนี้จะนำส่งไปถึงคุณ คลิปนี้พลังงานคือ Justice ค่ะ คนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ของการถูกตัดสินพิพากษาหรือกำลังถูกนำทาง เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขตัวเองไปในทางที่ถูกต้องในทางที่ถูกต้องสมดุลชัดเจนนะคะ คลิปนี้จะนำส่งถึงคุณเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ คลิปนี้จะนำส่งถึงใครอีกคะ ขอดูพลังงานของคลิป สิบไม้เท้าค่ะ อาจจะเป็นคนที่เรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณอย่างสูงสุด หรือกำลัง สิ้นสุดการหลับไหลก้าวเข้าสู่การตื่นรู้ หรือจะเป็นคนที่อยู่ในสภาวะทางโลกการทำงานหนักๆ แบกภาระทุกข์ใจปัญหาชีวิตเยอะๆนะคะ คลิปนี้จะส่งตรงไปถึงใครอีก ส่งตรงไปถึงคนที่กำลังปฏิบัติงานจิตวิญญาณอยู่ด้วย อุ้ยมีหลากหลายครบแทบจะครบทุกพลังงานเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังต้องการเข้าเส้นทางจิตวิญญาณ การแก้ไขตัวเอง การออกจากความทุกข์และปัญหาต่างๆ การเรียนรู้จิตวิญญาณขั้นสูงสุดนะคะ คลิปนี้ก็จะส่งตรงไปถึงคุณ แต่ถ้าใครบังเอิญแวะเข้ามาฟัง พลังงานไม่ตรงสามารถฟังได้เลย เพราะเดี๋ยวเราจะอ่านเป็น ไกด์ไลน์แนวทาง เป็นสัญญาณ เป็นการบอกเล่าด้วยแหละ ยังไม่รู้จะอ่านอะไรออกมานะคะ ตามจักรวาล ตามสัญชาตญาณภายในของผู้อ่านเช่นกัน อ่ะ พลังงานประมาณนี้นะคะ มี Hermit หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ ไม้เท้า ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูวันอาทิตย์วันเสาร์ The Moon พลังงานธาตุดินหรือคนเกิดวันจันทร์ นะคะ แล้วก็มีลัคนาราศีตุลตุลาคมคือ Justice อืม ส่วนอันนี้ Hermit นะคะ สัญลักษณ์อันนี้ ลัคนาราศีใดเอ่ยจำไม่ได้ ลัคนาราศีกันหมายเลขเก้าเดือนกันยายนก็ได้นะคะลัคนาราศีกัน อยู่ในธาตุดินเหมือนกันมีธาตุดินธาตุดินวันจันทร์กันยายนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูวันอาทิตย์วันเสาร์ลัคนาราศีตุลตุลาคม ฟังได้ทุกวันเดือนปีเกิดธาตุลัคนาราศีฟังได้ทุกอัตลักษณ์อัตภาพอัตตาตัวตนมาเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อในวันนี้รักคนอื่น นะคะหรือ รักตัวเราเองเออรักคนอื่นนี่ก็จะเป็นพลังงานมิติที่สามรักตัวเราเอง ก็จะเป็นพลังงานของการตื่นรู้มิติที่สี่ถ้าเราทำสองมิตินี้ได้เราก็จะเคลื่อนสู่มิติที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด สิบสองไปตามภารกิจนะคะแต่จะต้องพ้นจากมิติสาม และทะลุพ้นมิติสี่ได้ซะก่อนหลายคนก็วนอยู่ห้าปีสิบปีวนอยู่มิติสี่แล้วเข้าใจว่าตื่นรู้แล้วเลื่อนระดับแล้วก็มีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าแบบมิติที่สามและสี่ตามที่พูดไปตามหน้าปกที่เห็นเลยนะคะรักคนอื่น เรารักคนอื่นเรารักแต่คนอื่นหรือ เรารักตัวเองคะขอดูหน่อยว่าคลิปนี้กำลังจะนำส่ง ข้อความอะไรถึงใคร กำลังอยู่ในสถานะ อะไรอยู่สถานการณ์อะไรและมิติไหน The Star ค่ะ เป็นพลังงานของการโอ้การรักตัวเองปกป้องตัวเองการเจอทางสว่างแสงสว่าง The Star นะคะความเฉิดฉาย คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางมีแสงสว่างเริ่มที่จะ มีความชุ่มชื่นในจิตใจ มีเสน่ห์ในจิตใจอ่ะไม่ใช่เสน่ห์สำหรับผู้คนอื่นอ่ะแต่คุณกลับมารักตัวเองในคลิปนี้กำลังส่งถึงคนที่กำลังทำภารกิจมิติสามมิติสี่นั่นแหละ เปลี่ยนจากรักคนอื่นรักแต่คนอื่นมัวไปรักคนอื่นโหยหาที่คนอื่นกลายเป็นพลังงานรักตัวเองเติมไฟเติมแสงสว่างเติมความชุ่มชื่นเติมชีวิตดีๆให้กับตัวเอง นะคะแล้วเป็นการรักตัวเองปกป้องตัวเองสร้างขอบเขตให้กับตัวเองเป็นพลังงานที่เรียนรู้ด้านจิตวิญญาณด้วยดาวจันทร์วันจันทร์คนเกิดวันจันทร์ลัคนาราศีกุมธาตุเอ่อกุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์ธาตุลมความคิดความคิดของคุณเปลี่ยนไป นะคะ คุณรัก ตัวเราเองมากขึ้น สามเหรียญค่ะตอนนี้คุณอยู่ในการพัฒนาตัวตนอยู่ในการฝึกฝนการเรียนรู้กล้าแสดงออกเลิกกลัวการลงมือทำงานใหม่การสร้างสรรค์งานแบบ create สร้างสรรค์พัฒนาพัฒนาทั้งงานทั้งการเงินและตัวตนพัฒนาสูงสุดนะคะตอนนี้อยู่ในจิตวิญญาณมิติที่สี่กันแหละนะคะสำหรับคลิปนี้จะส่งไปให้กับคนพลังงานนี้แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่แน่ใจไม่ชัวร์ยังไม่ตรงให้ฟังเป็น guideline แนวทางนะคะหรือว่าทักมาเช็คพลังงานกันส่วนตัวได้ตามไลน์ที่ขึ้นที่หน้าจอ มีห้าไม้เท้าขึ้นมาเป็นคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตความวุ่นวายทางโลก การงานการออกจากการทะเลาะเบาะแว้งแข่งขันกลับมาสู่ตัวตนที่แท้จริงกลับมาสู่จิตวิญญาณจิตใจนะคะ อืม เป็นคลิปที่จะส่งตรงถึงคนที่พัฒนาจิตวิญญาณอยู่นะคะ อาจจะตั้งแต่มีทั้งเริ่มต้น มีกำลังอยู่ในเส้นทาง และมีกำลังพัฒนาขึ้นสูงขึ้นนะ เออ ก็ยกระดับไปให้ถึงมิติที่ห้าขึ้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวคุณก็จะรอดพ้นปลอดภัยจากการวนเวียน หรือเกมมายานะคะ คุณจะเข้าสู่ความเป็นจริงมากขึ้นกว่านี้ แต่ตอนนี้มาได้ถูกทางมาได้ดีแล้ว คุณเรียนรู้จิตใจตัวเอง เรียนรู้ความคิดตัวเองเนี่ย ความคิด แล้วคุณสร้างขอบเขต คุณกำลังปกป้องชีวิตตัวเอง ปกป้องพลังงานตัวเอง และพัฒนาตัวเองไปด้วยอ่ะ ถือว่ามีความมาถูกทาง คุณเป็นคนที่ เข้มแข็งและแกร่งด้วยนะ มีพลังงานธาตุไฟ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีธาตุลมมิถุนตุลกุม วันอังคารราหู วันอาทิตย์วันเสาร์ มีธาตุดินนะคะ วันจันทร์ มีวันพฤหัสด้วย เออ มีวันพฤหัสด้วยนะคะ มาดูที่หัวข้อ รักคนอื่นหรือเรารักตัวเอง คลิปนี้จะนำส่งให้กับคุณ อัศวินดาบค่ะ คุณกลับมารักตัวเองแบบไม่เห็นแก่ตัวละ หลายคนอาจจะเคยติดวังวนว่ารักแต่ตัวเอง รักแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวมันเป็นความกลัว ตอนนี้คุณปลดล็อกแล้วนะคะ จักรวาลและ Higher Self กำลังผลักดันคุณไปเจอจุดที่คุณปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกทางความคิด ไพ่ความคิดเนี่ย The Star และอัศวินดาบ ปลดล็อกทางความคิดแล้ว ว่าอ๋อเราคิดดึงดูดเราคิดสร้างสถานการณ์นี่เอง กลับมารักตัวเองมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่คือการกลับมาซ่อมแซมเยียวยาตัวเองต่างหาก เติมพลังงานชีวิตให้ตัวเองต่างหาก เพื่อที่ตัวเองจะใช้ชีวิตเป็นคนใหม่ คิดใหม่ รู้สึกใหม่ ทำใหม่ สถานการณ์ใหม่ เหตุการณ์ใหม่ๆ การกระทำใหม่ๆ ทุกอย่างจะใหม่หมดเลยนะคะ จากเหตุการณ์หลังจากนี้ไป เพราะคุณตื่นขึ้นมาแล้ว คุณวนอยู่ในมิติ สาม สี่ แล้ว ได้เวลาที่คุณจะต้องพัฒนายกขึ้นไป ให้หลุดพ้นมิติสี่ให้ได้ ตอนนี้เหมือนคุณเริ่มจะหลุดพ้นมิติสามมันหน่อยๆนิดๆ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอคุณเข้าสู่มิติสี่อย่างเต็มตัว คุณจะต้องหลุดพ้นจากมิติสี่ให้ได้ คุณก็จะหลุดทั้งสามและสี่ เพราะฉะนั้นยกระดับพลังงานจิตสำนึก ยกระดับความถี่ของจิตสำนึกไปเรื่อยๆ มันแยกนะคะ ความถี่ของจิตสำนึกกับพลังงานการตื่นรู้ในจิตสำนึก ในจิตสำนึกก็จะมีพลังงานความถี่ คุณจะต้องซ้อนเข้าไป เรียนรู้จิตสำนึกของตัวเองให้อย่างแบบลึกๆลึกๆเหมือนก้าวไม้เท้า ฝึกซ้อม ซุ่มซ้อมก่อน ฝึกตื่นรู้ ซุ่มซ้อมตัวเอง แก้ไขตัวเอง ขัดเกลาตัวเองไป แล้วมันชนะแล้วอ่ะ มันได้แล้ว เราก็เผยแพร่แบ่งปันด้วยการเป็นตัวของตัวเอง เปลี่ยนชีวิตใหม่ คิดใหม่ แชร์โพสต์ใหม่ๆ เอ่อ ทำอาหารเมนูใหม่ๆ กินแบบใหม่ๆ นะคะ ขับรถไปทำงานด้วยอารมณ์ใหม่ๆ คุณจะมี สิ่งที่คุณใช้ชีวิตเป็นคนอะ ใหม่ นึกออกไหมทำงานก็มีไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆอะไรแบบนี้คุณจะไม่ตันคุณจะไม่จมอยู่กับเกมโลกสถานการณ์โลกการด่าการคอมเมนต์การ toxic อะไรนะคะเออ คุณจะแบบไม่บริโภคร่วมแต่คุณจะร่วมอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขสนุกในเกมของคุณเหมือนอัศวินดาบสนุกอยู่ในเกมของคุณ รักคนอื่นหรือเรารักตัวเองให้พลังงานของคุณออกมาคุณรักตัวเอง คุณเติมเต็มตัวเองคุณทบทวนตัวเองคุณรักตัวเองแบบ ถ่อมตัวคุณรักตัวเองแบบเมตตาตัวเองซ่อมแซมตัวเองอยากเอาตัวเองเป็นคนใหม่เพื่อที่จะได้ดีกับตัวเองและผู้อื่นเห็นไหมคุณรักตัวเองในแบบถ่อมตัวแบบซอฟซอฟแบบอบอุ่นแบบทบทวนแบบเรียนรู้คุณไม่ได้รักตัวเองแบบมั่น fierce โวยวายวีนเห็นแก่ตัวมันไม่มีพลังงานนั้นเป็นพลังงานเติบโตพัฒนาแก้ไขเห็นไหมแสดงว่าการรักตัวเองเรามองที่พลังงานเรามองที่ความหมายเรามองที่ คำศัพท์นะคะเราไม่ได้มองว่ารักตัวเองมันจะแปลว่าเห็นแก่ตัวเลยนั่นมันคือการกระทำนั่นมันคือพฤติกรรม นะคะแต่อันเนี้ยคำว่ารักตัวเองในแบบนี้คือพลังงานจิตวิญญาณอารมณ์ความรู้สึกภายในที่เรารักตัวเองเราเห็นคุณค่าตัวเองเรากลับมาซ่อมแซมตัวเองเราพร้อมแล้วเราถึงจะ เปิดเผยเราถึงจะ ใช้ชีวิตให้คนอื่นได้เห็นนะคะแต่ระหว่างที่เข้าถ้ำหรือการรีเซ็ตตัวเองอยู่นะคุณก็ใช้ชีวิตปกติไปด้วยแต่คุณจะระมัดระวังแต่ไม่กลัวแต่คุณจะระมัดระวังแล้วค่อยๆขัดเกลาปล่อยวางไปล่ะเอ่อปล่อยวางไปในที่สุดนะคะคุณก็จะใช้ชีวิตในรูปแบบเวอร์ชันใหม่ได้โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตไปไหนหายไปไหนเลยนะคะใช้ชีวิตเดิมๆแค่เปลี่ยนแปลงความคิดอารมณ์ความรู้สึกจิตใจระมัดระวังถ่อมตัวแก้ไขและพอดีแล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวคนอื่นจะสัมผัสเองคนที่จะให้คำตอบคุณได้คือคนรอบข้าง นะคะคนที่ใกล้ชิดคุณหรือสถานการณ์ชีวิตของคุณ ประสบการณ์ในชีวิตของคุณมันจะตอบคุณได้นะคะว่าเอ้ยสถานการณ์ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปดีขึ้นหรือวนอยู่ที่เดิม รักคนอื่นหรือรักตัวเองห้าเหรียญ รักคนอื่นหรือรักตัวเองเนี่ยเรื่องของการเงินเห็นไหม เราจะต้องแก้โดยการที่เราไม่เอาเงินไปผูกติด กับความรักกับงานกับเงินเงินคือเงินค่ะรวยคือรวยจนคือจนงานคืองานพอเราแยกกันออกเราจัดสรรระบบระเบียบใหม่เปลี่ยนแปลงเรื่องของความขัดสนความขาดแคลนกลับเข้ามาภายในดูว่าทำไมเรา อยากรวยอยากมีอยากเป็นอยากได้ทำไมเราถึงขาดแคลนขัดสนการเงินติดขัดระบบความคิดเราเป็นอย่างไรระบบความรู้สึกเป็นอย่างไรความเชื่อหรือการลงมือทำในหน้าที่การงานเราเป็นอย่างไรหรือร่างกายสุขภาพของเราการนอนการอ่อนเพลียต่างๆนะคะกลับมารีเซ็ตพวกนี้คุณรักคนอื่นอยู่คุณก็จะ ให้มากมายจนเราเดือดร้อนนะคะ คุณรักคนอื่นอยู่ คุณก็จะไปตามหาคนที่ใช่คนมาดูแล แต่ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะรักตัวเองเป็น ดูแลตัวเองได้นะคะ ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้ และแบ่งปันประสบการณ์ให้กับผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันให้กับผู้อื่น คุณจะเป็นคนที่เป็นประโยชน์ในตัวเอง มีประโยชน์ในตัวเรานะคะ แล้วจะไม่ขาดแคลนขัดสน เขาขยาย ห้าเหรียญ ขยายห้าเหรียญออกมาเป็น เอ่อ สี่เหรียญ ความมั่นคง ทรัพย์สมบัติ คุณจะมี คุณจะมีกินมีใช้ของคุณเองได้ คุณสามารถเปลี่ยนจากห้าเหรียญเป็นสี่เหรียญได้เห็นไหมคะ อืม ก็ความมั่นคง จากขาดแคลนขัดสน รอคอยไม่มั่นใจ แบบติดอยู่ในพลังงานของรวยๆจนๆอะนะคะ คุณก็จะกลับมา มั่นคง เซตระบบการงานการเงินของตัวเองให้สมดุล แต่ก็ระวังความตระหนี่ถี่เหนียวไว้นะในพลังงานของสี่เหรียญ เออ แต่ก็ถ้าเรียนรู้แล้วเราก็จะแก้ไขได้นะคะ เป็นสามไม้เท้าเห็นไหมแก้ไขไปค่ะ พัฒนาไปถ้าเราเป็นตระหนี่ถี่เหนียวก็ ไม่ต้องไปถึงขั้นฟุ่มเฟือย แต่ก็รู้จักสละให้แบ่งปันพัฒนาไปนะคะ แผนจิตวิญญาณของคุณมีอยู่แล้ว วางอัตราตัวตนแล้วเรียนรู้จิตวิญญาณให้มากขึ้น ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูวันอาทิตย์วันเสาร์ เจ็ดเหรียญ ค่อยๆทำนะคะ การลงทุน รีเซ็ตใหม่ วางแผนใหม่ ลงทุนใหม่ ลงทุนกับตัวเองดีที่สุด ความคิด ความอ่าน การศึกษาสุขภาพ แล้วเราใช้สิ่งเหล่านั้นลงทุนเกี่ยวกับการสร้างงานสร้างเงินนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของลงทุนแบบติดอยู่ในวังวนมิติสี่ มิติสาม พวกแบบหลอกเรื่องของค่าเงินเศรษฐกิจ ทองอะไรพวกนี้ก็ระมัดระวัง ลงทุนด้วยตัวเอง และเรียนรู้ การจัดสรรการลงทุนให้ดีนะคะ มันจะเกิดประโยชน์ ทำด้วยจิตวิญญาณ ลงทุนแบบจิตวิญญาณ ผลผลิตมันก็จะงอกเงยแบบจิตวิญญาณนะคะ เรารักตัวเองหรือเรารัก รักคนอื่นหรือเรารักตัวเอง The Lover ค่ะ ความรักถ้าเรื่องของคู่รักคนรักนะคะ จะต้องรักตัวเองให้เป็นและดึงดูดคนที่รักตัวเองเป็นมารักกันและกัน ความรักที่ดีที่แท้จริงอย่าไปรักแต่เขา อย่าไปรักแต่คนอื่น ระมัดระวังการเผลอ ไปรักแต่คนอื่นหรือมัวแต่รักในคู่ของเราหลงไหลเสพติดกิเลสราคะในเชิงมิติสาม แต่จงมีรักมีความสัมพันธ์นะคะ มีความโรแมนติกแบบมิติที่ห้าขึ้นไป มิติที่สี่ก็จะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะกลับไปสู่มิติสาม หรือจะวนอยู่ในมิติสี่แบบมายามายาความรักแบบมายาหลอกหลอกเราไปเรื่อยๆนะคะ รักแท้คือรักตัวเองและแบ่งปันความรักของกันและกันให้ กับอีกฝ่ายหนึ่ง คือรักตัวเองเป็นทั้งคู่ ดึงดูดมาเจอกันและรักกันและกันและแบ่งปันความรัก รักไร้เงื่อนไข มีความสัมพันธ์แต่ในคู่ของเรา รักแต่ในคู่ของเรา มีความรักที่สวยงาม มีความสัมพันธ์ที่ไหลลื่นสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ไม่เสพติดมัวเมานะคะ แต่รักกันจริงๆ ความปรารถนาดี ความรักที่สวยงาม ความรักที่รักเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เรารักคนอื่นหรือเรารักตัวเอง สี่ถ้วย อืม เนี่ย พลังงานของการคิดถึง อยากได้ อยากได้ความรัก การละเมอถึงความรักก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะ ให้ปล่อยวาง วางเฉย และดึงดูดความรักที่ใช่มาดีกว่านะคะ มีพลังงานสี่ถ้วยและ The Lover ออกมาซ้อนกัน เป็นพลังงานที่ต้องระมัดระวังเรื่องของความเสพติดความหลงไหล ในสิ่งที่ยังไม่ใช่ของเรา ยังไม่เป็นของเรา หรือเรารอคอย หรือเราตามหาแล้วมันยังไม่ได้นะคะ ระวังพลังงานนี้เนาะ ขอขยายสองใบนี้สิเป็นพลังงานที่ พอมันออกมาติดกันแล้วมันอันตรายนิดนึง ขอขยายและคำแนะนำไกด์ไลน์นะคะ อืม The World โลกแห่งความรัก โลกแห่งจิตวิญญาณ โลกภายในความรักจากจิตวิญญาณจะช่วยได้ ถ้าใครติดอยู่ในความรักทางโลกนะคะ อืม การเริ่มต้นที่ตัวเองนั่นแหละกลับมารักตัวเอง จะทำให้เราหลุดพ้นจากรักแบบกิเลสราคะมืดมัว รักแบบหลับไหลนะคะ ทำอะไรไม่ได้เลย เอาตัวเองออกมาเท่านั้นนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวความรักที่ไม่ใช่จะหลุดไป ความรักที่ใช่จะเข้ามาเองจากพลังงานของเรา เพราะความรักที่ไม่ใช่ก็มาจากพลังงานของเรา ทำพลังงานใหม่ทั้ง ทั้งสี่ในตัวเราเลย ดินน้ำลมไฟหรือว่า feminine masculine ในตัวเรานะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่เด็กถือเหรียญที่เรากลับมาดูตัวเองใหม่ พลังงานนี้แวบเข้ามาไม่รู้ของใคร ไม่ตรงไม่จริงไม่ใช่ก็ฟังเป็น guideline นะคะ รักคนอื่นหรือรักตัวเอง อืม พลังงานของสิบเหรียญ Palace of Coin เป็นพลังงานของการต้องกลับมาเยียวยาตัวเองจนเต็มที่สมบูรณ์ก่อน พร้อมก่อน มีความอบอุ่น มีความว่าง โล่ง โปร่ง สบาย มีความเหมือนภาพเนี้ย เหมือนธรรมชาติที่สวยงามหน้าพระราชวังเงี้ยนะคะ เป็นแสงอ่อนๆ พลังงาน grounding เนาะ อะไรที่ทุกข์ใจก็ลอง grounding ดู ลองปล่อย ลองอาบน้ำ ลองแช่น้ำ ลองอยู่กับธรรมชาตินะคะ อาจจะช่วยให้คุณคิดอะไรออก อยู่กับแสงแดด มองน้ำ มองแสงแดด มองธรรมชาติ อาจจะช่วยปลดล็อกความยึดติดยึดมั่นถือมั่นในกิเลสราคะในความรักหรือในการหลับไหลต่างๆ ยกความถี่มิติสามออกให้ได้นะคะ เดี๋ยวขอขยายเซตนี้หน่อยได้ไหมคะ มันเป็นพลังงานที่เหมือนอยากจะไกด์อะไรบางอย่าง ขอจักรวาลช่วยไกด์พลังงานที่แวบเข้ามานี้หน่อยนะคะ มีพลังงานนี้เข้ามา ความเชื่อค่ะ หมายเลขห้า Hierophant เนาะ ไพ่พระ ทำสมาธินะคะ ปล่อยวาง กลับคืนสู่ตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจความคิดความรู้สึกตัวเองใหม่ที่เราไปหลงไปติด ไป ถูกมอมเมา ถูกแทรก ถูกอะไรบางอย่าง เป็นพลังงานเราเองอะค่ะ ที่ส่งออกไปดึงกลับเข้ามาก่อนนะคะ เป็นราชาไม้เท้าก่อน เซตใหม่ ตั้งหลักใหม่ ตั้งใจใหม่ ทั้งหญิงทั้งชายนะ ที่ตอนนี้อาจจะไปติดในความคิดความรู้สึกหรือการกระทำเกี่ยวกับ เรื่องของทางโลก จนเรารู้สึกว่าไม่ไหว มอมเมาอะตอนนี้เราต้องดึงตัวเองออกมาสู่ธรรมชาติบ้าง กินอาหารอร่อยอยู่กับตัวเอง พาตัวเองไปคิดเรื่องอื่น สมาธิดูสิ่งที่มันจะลงใจทำอะไรก็ตามที่เป็นพลังงานบวกก่อนเลยนะคะ ตอนนี้มีพลังงานนี้เข้ามา ใช่ เราต้องวางอัตตาตัวตน เรายึดในตัวเขาตัวเธอ เรายึดในอัตตาตัวตน ความหล่อ ความสวย ความติด ความหลงไหลนะคะ อาจจะต้องพาตัวเองอยู่กับธรรมชาติ ความว่างเปล่า ความสบายๆ มั่งความสมดุลเห็นไหมคะ มันไม่สมดุลแค่นั้นเองนะคะ อืม เก้าดาบคิดมาก เอาออกจากหัวไม่ได้ เขาจะรักฉันไหม เขาจะไปหรือเปล่า คนนี้ใช่หรือเปล่า มันกลัวผี กลัวมด กลัวแมลงสาบ ชีวิตมันมีแต่ความคิดทุกๆวิตกและกลัวอยู่นะคะ ตอนนี้ต้องสมดุลน่ะ เป็นพลังงานของคุณเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับใคร ทุกสิ่งทุกอย่างแค่เป็นประตูที่เปิดมาส่องแสง เป็นประตู เป็นกระจกที่มาสะท้อนเราเท่านั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสรุปกันหน่อยสำหรับหัวข้อนี้นะคะ หัวข้อนี้มันรักคนอื่นหรือเรารักตัวเอง คุณรักคนอื่นหรือคุณรักตัวเองแล้วคะ รักคนอื่นหรือรักตัวเอง หกเหรียญคุณต้องรู้จักเป็นให้ได้ก่อนแล้วแบ่งปัน sharing แบ่งปันแล้วให้ คุณอยากได้ความรักคุณต้องเป็นความรักคุณจะดึงดูดเข้ามา แต่ถ้าคุณเป็นความรักแล้วคุณจะเก็บไว้คนเดียวหวงแหนกลัวเสียไปก็ไม่ได้ คุณต้องแบ่งออกไปนะคะ และราชินีถือเหรียญการรักตัวเองเพิ่มพูนศักยภาพการเห็นคุณค่าตัวเองการทำให้ตัวเองกลับมา เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มีทัศนคติที่ดีอยู่ได้ด้วยตัวเองดูสง่างามนะคะ ชีวิตที่แบบเด็ดเดี่ยว มีความชัดเจนกับชีวิตตัวเอง แล้วเดี๋ยวคุณจะดึงดูดสิ่งที่ใช่เข้ามา อะไรที่ไม่ใช่ต้องออกไปก่อน อะไรที่จะดึงดูดคุณไปในกิเลสราคะ การเลือกมาก มีช้อยเข้ามาให้เลือก มีตัวเลือกเยอะไม่ได้ดูดี ไม่ได้ดูมีเสน่ห์นะคะ มันเป็นเวรเป็นกรรม เป็นพลังงานที่ ที่ดึงดูดมา ถ้าคนที่ใช่มันจะใช่เลย เพราะฉะนั้นเคลียร์พลังงานสับสนเลือกไม่ถูก เอาออกจากหัวไม่ได้เคลียร์เลย ถ้ายิ่งเป็นอาการเหล่านี้ไม่ต้องคิดมาก ก็รู้ว่าต้องเคลียร์ ไม่ต้องไปถามว่าอะไรคืออะไร ให้เคลียร์ออก เคลียร์ออก ไม่ว่าอะไรก็ตาม คัดออก เคลียร์ทิ้ง เคลียร์ทิ้งเข้าไว้ รู้แล้ววางเข้าไว้นะคะ แล้วใครเข้ามาจีบเข้ามาหาเยอะแยะ เยอะแยะก็ไม่ใช่ว่าเราไปมองว่าทรงเสน่ห์นะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจในภายภาคหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นเราตั้งตัวเราเองให้อยู่เป็นที่เป็นทางในจิตในใจของเรา แล้วใครเข้ามาเป็นมิตรภาพดีๆ รู้สึกดี แล้วคัดกรอง คัดกรอง คัดสรรจะดีกว่านะคะ อืม เด็กถือไม้เท้าค่ะ ต้องเรียนรู้เรื่องของตัวเองเยอะๆ ตาที่สามคือการรู้เรื่องของตัวเองนะคะ การรู้เรื่องตัวเองตั้งแต่เด็กแต่น้อยเติบโตมาเป็นปัจจุบันนี้และอนาคตต้องการอะไร แล้วเดี๋ยวพอเราสร้างตัวเองขึ้นมาได้เป็นตัวเป็นตนรักตัวเองรักในตัวเองจนเห็นแก่นแท้ของชีวิตตัวเองเราจะเริ่มที่จะใช้ชีวิตทางโลกมนุษย์ได้อย่าง สมบูรณ์ขึ้นถูกต้องขึ้นก็จะพอถูกต้องขึ้นเนี่ยใช้ชีวิตในทางโลกแบบถูกต้องขึ้นสมบูรณ์ขึ้นคุณก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่มัน เป็นเส้นทางของคุณจริงๆมากขึ้นนะคะ อืมก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าชีวิตมันจะถูกหรือจะผิดอะค่ะเพราะเราเลือกมาเองเราก็สร้างเองเราก็ทำลายเองเราก็แก้ไขเองนะคะ Palace of Wands เนี่ยสิบไม้เท้าเห็นไหมเราทำมาเองทั้งนั้นก็รับผลและสร้างขึ้นใหม่ รักคนอื่นหรือรักตัวเองคะ The Magician คุณต้องรักตัวเองให้มากขึ้น แปดเหรียญค่ะแล้วค่อยเป็นค่อยไป Tree of Life พลังงานชีวิตข้างในของคุณคือตัวตนที่แท้จริงกายภาพเป็นภาชนะที่คุณจะใช้และดูแลเขาให้ดีนะคะ แปดไม้เท้าค่ะการติดต่อการสื่อสารการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นฟังสายสัญญาณและพัฒนาตัวเองแต่ไม่ต้องไปรอคอยว่าอะไรจะเข้ามาเราสร้าง สร้างขึ้นเองเดี๋ยวกฎแรงดึงดูดจะทำงานนำส่งเข้ามาให้เองความสมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญสมดุลในอารมณ์ความรู้สึกจิตใจสมดุลการใช้ชีวิตนะคะ กายภาพและจิตวิญญาณคุณต้องสมดุลมันให้ดีจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้ อุปสรรคปัญหาไม่มีอะไรแล้วนะคะหลังจากนี้ก็จะจบไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมตัวสร้างใหม่เตรียมตัวเริ่มต้นใหม่เตรียมตัวใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องทำต้องเป็นจริงๆนะคะ เก้าเหรียญค่ะ คุณคิดอุดมสมบูรณ์ได้เลยคุณมั่นใจมั่นคงในตัวเองได้เลยนะคะ Judgment ค่ะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทำที่สิ่งที่คิดดีรู้สึกดีส่งออกดีไว้ก่อนคุณจะได้ดึงดูดเข้ามาตามที่คุณคิดรู้สึกและส่งออกนะคะมันไม่มีอะไรทำเราไม่มีอะไรบังเอิญทุกอย่างเกิดขึ้นกำหนดไว้หมดแล้วแค่คุณจะรู้เมื่อไหร่แล้วคุณจะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมากำหนดสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างไร Strength ความเข้มแข็งความสมดุลทั้งสองด้านของคุณจะช่วยนำทางให้คุณไปได้ในทุกๆด่านในทุกอุปสรรคในทุกบททดสอบนะคะอัศวินเหรียญค่ะอยู่กับปัจจุบันเข้าไว้และ ไปยังข้างหน้าใช้ตัวของเราเนี่ยค่ะอยู่กับปัจจุบันและไปยังข้างหน้าของตัวคุณเองนะคะอัศวินเหรียญ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังหาคำตอบอยู่ไกด์ไลน์แนวทางนะคะถ้าใครอยากจะเช็คส่วนตัวทักไลน์ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ